สวัสดีครับผมสกีนะครับวันนี้ก็เป็นเทปพิเศษเลยนะครับเรียกว่าวันวาเลนไทน์เลยทีเดียวก็คือกลัวว่าตัวเองจะลืมวิธีตัดต่อนะครับก็เลย จับกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วก็ตัดต่อดูสักหน่อยก็เลยคิดคอนเทนต์อะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็พบว่าเนี่ยผมซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาตัวหนึ่งช่วงสิ้นเดือนสิ้นปีก่อนแล้วนะครับแล้วก็ เล่นมาตลอดเลยนะครับก็คืออย่างน้อย4 วันต่อสัปดาห์นะครับผม เราก็ตอนแรกก็คือกะจะถ่ายไปเรื่อยๆแต่ก็กลัวตัวเองจะ ล้มเลิกแล้วก็เลิกเล่นไปก่อนแต่ตอนนี้ก็เล่นผ่านเดือนมกรามาก็แล้วกุมภาก็ จะสิ้นเดือนอีกทีแล้วเอ้ยเพิ่งกลางเดือนเลยเนาะ <laughs> โอเค ก็เหมือนเวลาไปไหนคนก็ทักขึ้นว่าอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็มันก็เหมือนพองๆขึ้นนิดนึงนะก็ใจชื้นขึ้นหน่อยนะครับผม ก็รู้สึกดีใจนะครับวันนี้ผมก็ จะมารีวิวว่าผมเล่นอะไรไปบ้างนะก็ ให้เวลากับมันแค่วันละแบบ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงเองนะครับผมก็ได้ผลลัพธ์ที่โอเคเลยทีเดียว ที่สำคัญนะครับก่อนออกกำลังกายอย่าลืม warm up นะครับ warm up ของผมก็จะกระโดดตบประมาณ100 ถึง 200 ทีนะให้มันแบบ กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวเลือดสูบฉีดสักนิดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ เมื่อเล่นจบแล้วก็อย่าลืม cool down นะครับก็จะยืดเส้นยืดสายให้อีกวันหนึ่งมาอีกวันหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ตึงแล้วก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเราเล่นไปสักระยะหนึ่งมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการตึงนู่นนั่นนี่แล้วนะฮะ Happy Valentine นะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีคู่นะครับ เราก็ต้องรักตัวเองนะครับ ก็ ออกกำลังกายแล้วกัน <laughs>
จัดไป วัยรุ่น
สำหรับเจ้าบาร์โหนตัวนี้เนี่ยผมสั่งซื้อใน ไม่ Lazada ก็ Shopee เนี่ยครับราคาแค่ 1,990 บาท คือ ถ้าคุณเล่นสัก 2 เดือนนะผมว่าก็คุ้มแล้ว ถ้าไปฟิตเนสก็เสียทีละ 40-50 ต่อวันใช่ไหมล่ะครับ ก็ถ้าไปเล่นสัก 20 วันก็ประมาณ 1,000 บาทแล้วนะ อันนี้ก็คือผมคิดว่าแบบผมจะเล่นประจำผมก็เลยซื้อไว้ที่บ้าน แค่ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ ที่ผมเลือกบาร์โหนเพราะว่า บางทีแบบเราซื้อเวทมา ลูกหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งมันแบบ10 กิโล20 กิโลใช่ไหมฮะ แต่มันสู้น้ำหนักร่างกายคนเราไม่ได้ หมายถึงว่าถ้าเราจะเอา ในราคา 2,000 เท่ากันเนี่ย ตัวดัมเบลเนี่ยมันจะได้น้ำหนักที่ไม่หนักมาก อาจจะ max สุดแค่ 25 กิโลในราคา 2,000 แต่ว่าพอเราซื้อบาร์โหนราคา 2,000 เหมือนกัน แต่เราเล่นด้วยน้ำหนักของตัวเราเวลาเราดึงขึ้นมันก็คือยกน้ำหนักเราทั้งตัวใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้ผมหนัก 60 เห็นไหมว่า มันก็หนักกว่าดัมเบลอยู่แล้วอะครับ มันก็ต้อง กล้ามขึ้นไวขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง แต่ว่าในกรณีในอนาคตที่เราสามารถยกน้ำหนักตัวของเราเนี่ยถือว่าเบาสบายแล้ว เราก็อาจจะต้องอัปเกรดเป็นดัมเบลที่หนักขึ้น ต่อไป แต่ว่าผมว่าคงเล่นประมาณนี้ก็พอแล้วฮะ สำหรับท่าตะกี้นะครับผมก็จะเล่นประมาณ ทำให้ได้อย่างน้อย8 ถึง 10 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะต่อ1เซต ผมก็จะเล่นประมาณ3เซตนะครับ ต่อวัน ก็ไปลุยเซตที่2กันดีกว่า เซตที่3แล้ว ต่อไปนะครับก็เข้าสู่ท่าที่2นะครับ เมื่อกี้เราเล่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะได้พวกกล้ามหลังมั้งเท่าที่ผมคิดนะ ท่านี้เราจะเอากล้ามแขนตรงนี้นะครับด้วยการ จับบาร์แบบนี้แล้วก็ดึง ขึ้นไปนะครับ ก็เหมือนเดิมเอาให้ได้8 ที 10 ทีก็สุดยอดแล้วฮะ เล่น3เซตเหมือนเดิมครับผม ก็เล่นพวกท่ากล้ามท้องแทรกไปด้วย เข้าสู่เซตที่2แล้ว แบบพักได้แค่ 15-30 วิพอนะครับ ไม่ไหว เข้าสู่เซตที่3ต่อไปนะครับเพื่อนๆก็จะสู่ท่าที่3นะครับ ก็คือ ตอนแรกผมเล่นแบบนี้ใช่ไหม จับแบบนี้แต่เวอร์ชันกว้าง เราก็เอาท่านี้เหมือนเดิมแต่เวอร์ชันแคบลงนะครับ ก็ ผมคิดว่ามันน่าจะได้คนละส่วน ตะกี้เราจับนี้เนาะ รอบนี้เราจับนี้นะครับ โอเค ครั้งที่2เซตที่2นะครับ เข้าสู่เซตสุดท้ายนะเซตที่3ของท่านี้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย มาเข้าสู่ท่าที่4กันนะครับผมท่านี้เรียกว่าท่าดิฟนะครับ ก็คือ เราจะแขนมาจับตรงนี้ ตรงราวเรียกว่าซื้อมาใช้ให้คุ้มนะครับผม นี่เลยแล้วเราก็ลอยตัวขึ้นมา สุดท้ายเราก็ดิฟลงไปนะฮะ เซตที่2ว้าลุย เซตสุดท้าย ไม่ไหว สำหรับท่าสุดท้ายที่ผมจะเล่นนะครับก็คือท่าวิดพื้นนะครับท่านี้เราก็จะได้ กล้ามอกนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็มีแบบเหมือน ที่ที่เราไว้จับไว้ช่วยวิดพื้นให้ลึกขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ไม่แพงนะแบบ90 บาทอะไรอย่างเงี้ย โอเค นี่เลย จับมา เตรียมพร้อมลุย ทำสัก15 ทีก็ได้ครับ โอเค โอ้ย โอ้ เซตที่3ลุย พอ ก็ ขอจบการ ออกกำลังกายแต่เพียงเท่านี้นะครับที่สำคัญเล่นเสร็จอย่าลืมยืดเส้นนะฮะ ไม่งั้น ตื่นมาอีกวันแขนตึงนะฮะ แล้วก็เจ้า5ท่านี้นะครับก็คือ5ท่าหลักๆนะครับที่ผมเล่นเป็นประจำนะครับแล้วก็วันไหนมีแรงหน่อย ก็จะเล่นสควอตบ้างหรือว่าเล่นพวกดัมเบลเพิ่มขึ้นบ้างนะครับวันไหนรีบๆก็เล่นแค่5ท่านี้พอนะครับผม ประมาณนี้ครับแล้วหวังว่า เพื่อนๆจะมีความสุขกับการออกกำลังกายนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับวันไหนที่เราเล่นจนเห็นผลลัพธ์แล้วคนเริ่มทัก เราขึ้นมาเนี่ยมันจะใจชื้นแล้วก็มีกำลังใจในการเล่นต่อเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ